ครับสวัสดีครับผมมาพบมาพ้อกันกับช่องโชว์วิถีครับผม ครับมาตามคำเรียกร้องครับผมมารีวิวรถ พรวนดินกันเนาะครับ ของนอกนี่เสี่ยต้อมเพื่อน เจ้าของรถเพื่อนมานี่เองเลยครับผม
ครับ
มาเบิ่งครับผมความกว้าง ของล้อเขาสอบถามเพื่อนเนาะครับประมาณ
ความกว้างความกว้างนี่ครับไอเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งครับผม
100 เซนครับผม
100 เซน
ตลอดล้ำนะ ตัวโรตารี่นี่กว้าง เมตรยี่เมตร30
เมตร30ครับ
ครับผม
ตัวปั้นเนี่ยเนาะครับ
แต่ตอนนี้คือว่าร่องไว้เขานี่150มันวะ
ครับผม
มันไอ ตัว ที่แรกมันเต็มอ่ะมันสิไปตีเหงาไว้ผมได้ถอดออก คูหนึ่งไอ้ตอนนี้ก็ปั้นนี่คือเขาร่องพอดีครับผม เขาถอดได้เบิดปรับระดับ
ครับคือว่า
ถอดเอาลายเอาคอหน่อยเขาลายได้เบิดครับ
ล้อเมตรหนึ่งนี่เนาะครับถ้าเขาอยาก เอากว้างเอาแคบของแขวมันเนี่ยเขาสามารถถอดได้ครับเนี่ย
ถอดได้ครับปรับได้เบิด
ครับมีตัวถอดเนี่ย สมมติว่าถ้าร่องกว้างเขาก็ใส่เสริมขึ้นได้ครับ
ใส่ส่วนขึ้นได้
ร่องอ้อยนี่ก็เมตร50ครับผม
เมตร
เพิ่นมาลองเฮ็ดให้เบิ่งครับผม
50จังเขาได้ดีถ้าเมไอถ้าล่องน้อยกว่านี้มันก็สิแคบมันสิเหยียบหัวไว้เพราะมันใหญ่ถึงนะครับ เหมาะสำหรับเมตร50ขึ้นไป
ครับมาเบิ่งระบบเกียร์ระบบหยังเพิ่นครับผม
เกียร์ก็สิมีสองระบบครับเป็นเกียร์ high กับ slow นี่เกียร์ high กับ slow ธรรมดาเขาเนี่ยละเนี่ยอันนี้ก็มีสามเกียร์ เดินหน้า high สาม slow สาม แล้วก็ไอเกียร์ถอยหนึ่ง high slow ครับผม ขานี่ก็ปาเต้สู้ระดับตามนี้เลยเป็นดาบ ขึ้นลงนะครับอันนี้เป็นวาง ตรงนี้วางกลางกึ่งกลางพอดี
ครับ
ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งมันเป็นระบบปรับผานไฟฟ้า ทดสอบให้เบิ่ง อันนี้คือ ตัวนี้สิบ่มีตัวดึงดับครับตัวนี้ปล่อยดันมันนี่ก็สิเป็น stop เลยหยุดเครื่อง
ครับผม
พอเขาเริ่มสตาร์ทเขาก็สีมาตรงนี้แต่ต้องเหยียบคลัตช์มันเป็นระบบป้องกันต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทครับ ทิ้งไว้ประมาณ10 นาที10 วิ แต่ยังดังเบิดไฟเฟื่อได้เบิดครับ
ครับติดทีเดียวแล้วเลยครับผม
นี่เป็นนี่ตัวปรับ อันนี้มันเป็นนี่ครับ
โอ้ปรับตะแคงปรับหยัง
ปรับตะแคงได้
ครับเบิ้งครับเพิ่นปรับตะแคงครับผม
แต่ปกติก็จะเป็น auto
ครับผม
ถ้าไฟเสือก็จะเขาเป็น auto ของมันมันติดตรงของมันถ้าเขาอยากสมมติว่าเขาลองแย้งเดี๋ยวเขาติดไปถึงไอ้มองเนินนะเขาก็ปรับไฟแข็งไฟมัน เอาไฟติดครับมันเกิดการพวกเรา มันเป็นระบบปรับไฟฟ้าครับ
ครับถ้าพื้นที่ตะแคงมันก็เฮ็ดเฮาก็ปรับตะแคงได้เนาะครับ
เป็น
เป็นออโต้ก็ได้เนาะครับ
อันนี้เป็น four wheel ครับตัวนี้ ถ้าเขาใส่ four wheel กับเป็นเสือถ้าแลนไม่ลองอ่ะปรับ four wheel ครับ เป็นของเขา
ของเขาโฟวินเนาะครับผม
ครับ ลองทดสอบเพิ่ม
ลองมั้งครับผม
อันนี้ใส่ โรตารี่3 speed 3เลย สุด
ครับ โรตารี่นี่ครับปรับ speed ได้เนาะครับผมอันนี้เพิ่นใส่ speed 3เนาะครับ ครับนี่ครับผู้ใดต้องการนำไปใส่นะครับสามารถ ติดต่อมาได้นะครับของเสี่ยต้อมนะครับผม ร่องอ้อยนี่ก็ประมาณเมตร 50เนาะครับ ใส่ในงานนาก็ได้นะครับผมเพราะว่า เป็นโรตารี่ปั่นนาพร้อมเขาก็หาแค่ ล้อกันจมนะครับที่เป็นล้อเหล็กนะครับ มาใส่ สามารถใส่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าถามราคาเพิ่นนะครับว่าเป็นจังได ราคาจังได เนี่ยครับอันนี้ตอนนี้มันบ่มีหญ้าเนาะครับถ้ามันมีหญ้านี่ หญ้าก็จะขึ้นมาเบิดเนาะครับ มีหินครับ เจอหินเจอหยังก็ไปได้ครับ เบิ่งหญ้าครับเนี่ย ตีหญ้าออกมาได้เบิดครับผม ตอนแรกว่าสิพาไป ให้เพิ่นรีวิวให้ตอนมันมีหญ้านะครับมันก็ คือว่าครับ หญ้ามันบ่มีให้รีวิวก็เลยต้องมาตี ดินเป่าเนี่ยเบิ่งนะครับ ครับเพิ่นเร่ง speed นะครับผม ครับ เกษตรกรท่านใดมีความสนใจก็ ติดต่อเพิ่นมาได้เนาะครับผม นะครับเจอหินกับบ่ญาติเนาะครับผม ร่องนี้มันมีหญ้าเนาะครับไม่ได้ เขาร่องนี้เนาะครับ เป็นผักบุ้ง
ใช่
อยากสอบถามราคาครับ
ก็ต้องยากนะครับหินเหินใบลอตเตอรี่แข็งแท้ของนอกญี่ปุ่นเนี่ย
ของญี่ปุ่นของแท้ครับ
ครับ อันนี้ขายไปเลย110,000 บาท ราคาเป็นแล้ว
110,000 บาทครับผม
ครับผมมาเบิ่งเคียงภายในก่อน เดี๋ยวสิ เบิ่งเคียงไปไป ครับผมเคียง
นี่ของนอกของแท้ครับบ่แม่นบ่ผ่านไทยครับเพราะ
มิซูครับ
ไทยบ่ทันได้ใช้ครับ
มิซูบิชิสามสูบ
สามสูบมิซู
ครับผม
บิชิเนาะครับผม
นี่สิญี่ปุ่นเนี่ยมันไงพวกนึงแหละครับผม
นะครับบ่
ตามสภาพครับสภาพเปลี่ยนเครื่องน้ำมันอย่างเบิดละน้ำมันเกียร์น้ำมันอย่างใส่ท้ายเบิดละ
นะครับเพิ่นเช็คเพิ่นเอามาเพิ่นเช็คให้เบิดครับ
เบิ่ง
พร้อมใช้งานเลยครับ
เบิ่งไม้กิโล600ใส่งานไป669กิโลเอ้ยชั่วโมง นี่ชั่วโมงมันนะครับ
นะครับ
ใส่งานหน่อย รถมาจากกันนั้น
ครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ หน้าคลิปเนาะครับโทรมาปรึกษามาถามเพิ่นได้เพิ่นมีหลายรุ่นหลายโตครับ
ครับอันนี้คือตัวแรกก็สีรีวิวเบิ่งนี่แหละ
อันนี้ สิรีวิวเป็นคลิปละโตละโตไปครับเดี๋ยว มันหลายโตเดี๋ยว สิมั่วกันครับก็เลย
สิว่ากันสีมันสีรบกวน
รีวิวเอาทีละคันอย่างละคันดีกว่าครับค่อยอธิบายได้ง่ายครับ เพิ่นก็เอามาหลายโตเพิ่นก็ปล่อยได้หลายโตแล้วครับผม
เดี๋ยวพยายามทยอยเอามาเรื่อยๆให้เบิ่งเรื่อยๆ
วันนี้เพิ่นก็ทยอยเอามาเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้มันก็ติดโรคระบาดแน่เนาะครับก็ จังว่าแหละครับเป็นเบิดประเทศบ่แม่นเป็นแต่เฮาผู้เดียวเนาะครับผม
ตามสภาพมาเบิ่งได้ครับมาตรวจสอบได้
แต่ งานไร่งานนานี่มันบ่มีโรคบ่มีหยังดอกครับ เพราะว่ามันต้องได้ใช้ครับเพราะว่า ถ้าปล่อยไปตามโรคตามอะไรนี่มันก็บ่มีคนมาฉีดดอกฉีดยามาเฮ็ดคือเก่าเนาะครับ มันเป็นก็เป็นแต่ในเมืองพุ่นล่ะครับพวกชุมชนพุ่นล่ะครับผม ครับเพิ่นปั้นหญ้าที่อะไรที่มีหญ้าหญ้าก็หายเบิดครับ เนี่ยสิลอยเบิดครับถูกแดดแน่นี่ก็ตายครับผม
มันก็ปรับได้ ระวังดึกหลายมันปวดเนื้อ
ครับถูกหินถูกหยังก็เห็นได้ยินเสียงที่ว่าที่แรกนะครับ
มันทนได้อยู่แต่หังก็ให้ดีก็เก็บออกก่อนนั่นแหละ
<laughs> แข็งครับแข็งของแท้ ของนอก ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเอา
ครับสวัสดีครับฝากให้นะครับ <laughs> มาเบิ่งได้ครับ